สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมกู้ซุปเปอร์นะครับ
Sorry ass DJ.
วันนี้นะครับผมจะมาจ่ายเงินผ่านแอป Mobile Banking นะครับเมื่อคลิปก่อนนั้นผมเคยทำการจ่ายผ่าน QR Code โดยการผ่านแอปธนาคารแล้วนะครับคือเป็นการลิงก์แบบเอา QR Code มาเข้าแอปก็คือต้องไปเปิดแอปอีกทีนึงแล้วมาเอา QR Code สแกนเพื่อจ่ายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับหลายๆอันนะแอป 3BB เขาได้อัปเดตขึ้นมานะครับอาจจะมีนานแล้ว นะครับแต่ผมเพิ่งได้มีโอกาสมาทำคลิปนะครับเมื่อก่อนผมให้เพื่อนๆทำตามคลิปที่ผมเคยทำคือแคปหน้าจอหรือเอาอีกเครื่องโทรศัพท์มาสแกน QR Code แล้วลิงก์ไปจ่ายนะครับอันนั้นมันจะทำให้เงินกว่าจะยืนยันเข้าสู่ระบบใช้เวลานานนะครับแต่ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นระบบ K Mobile Banking นะครับทำตามผมตามนี้เลยนะครับถ้าท่านใดทำแล้วทำเป็นแล้วก็ขออภัยนะครับถ้าท่านใดยังไม่เคยทำแล้วกำลังมองหาวิธีทำอยู่ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับ นี่นะครับชำระเงินใต้ล่างนี้นะครับ ผมกดเลยนะครับ ทีนี้พอมีกดมานะครับมันก็จะมีชื่อของเรานะครับชื่อนะครับแล้วก็ที่อยู่ของเรานะครับผมแล้วก็ จำนวนเงินนะครับทั้ง2เดือนนะครับก็คือมันจะมีจ่ายเดือนณปัจจุบันแล้วก็จ่ายล่วงหน้า1เดือนนะครับปัจจุบันนี้คือเดือน4ของผมหมด แล้วมันก็จะให้ชำระเดือนที่5นะครับ แต่ในที่นี้เมื่อก่อนผมสอนตรงนี้ครับเนี่ยให้เอา QR code เนี่ยไปสแกนแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นก่อนผมชำระแค่เดือนเดียวนะครับผมไม่ชำระ2เดือนนะครับวิธีที่จะเลือกชำระเดือนเดียวทำยังไงมาดูกันนะครับก็กดติ๊ก ตรงเดือน5ออกไปเท่านั้นเองครับยอดเงินเราก็จะเหลือแค่300กว่าบาทนะครับและทีนี้เรามากดตรงนี้เลยนะครับมากดชำระเงินตรงนี้ไม่ต้องไปกด QR code แล้วนะครับมาดูกดแล้วนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับปกติมันจะติ๊กตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย QR code เพื่อจะให้เอาไปยื่นยิงสแกน QR code แต่เราจะเปลี่ยนใหม่นะครับเราจะมาเอาตรงนี้นะครับผม อินเทอร์เน็ตเห็นไหมเว็บอินเทอร์เน็ต banking นะฮะทีนี้เพื่อนๆก็เลือกธนาคารที่เพื่อนๆใช้อยู่ได้เลยนะครับหรือจะจ่ายบัตรผ่านบัตรเดบิตนะครับเครดิตก็ข้างล่างนะครับแต่ในที่นี้ของผมใช้ธนาคารกสิกรไทยนะครับใครใช้กสิกรไทยทำตามผมได้เลยนะครับ โอเคติ๊กถูกให้มีจุดก่อนนะครับทีนี้กดคำว่าชำระเงินนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับไปตามไปเลยนะครับช้าๆนะครับ กดแล้วนะครับทีนี้มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับหน้านี้คือเป็นบิลเรียกเก็บเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับทีนี้เพื่อนๆก็เช็คดูนะครับว่ารหัสอ้างอิงของเพื่อนๆถูกไหมนะครับเลขนี่ของอะไรนะครับทีนี้นะครับเขาก็จะให้เรากรอกนะครับสิ่งที่จำเป็นก็คือ นะครับ จำเป็นในตรงนี้ ระบุหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้กับ แอป mobile ของเรา K PLUS ของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็กรอกเลขรหัส ด้านบนตรงนี้นะฮะเนี่ยครับกรอกลงมานะครับโอเคในนี้ผมกรอกก่อนนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ก่อนนะครับ โอเค ใส่โทรศัพท์เรียบร้อย ทีนี้ก็มาใส่รหัสตรงนี้นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรากรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดคำว่า continue ได้เลยนะครับ ช้าๆเลยนะครับ กลัวผิดพลาดนะครับ เรื่องการเงินไม่ต้องรีบนะครับ กดไปนะครับ โอเคนะครับ ก็พอใส่เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ตรวจสอบอีกทีนะฮะ แล้วก็เลขนี้นะครับ แล้วเราก็ยืนยันได้เลยนะฮะ continue อีกทีนะครับ ปึ๊บมันก็จะโหลดหน้านี้ครับ ธนาคารได้ส่งเรียกเก็บเงินไปยังแอปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหัวบิลขึ้นมาแล้วกดลิงก์ได้เลยนะครับ คุณได้รับบิลอิเล็กทรอนิกส์ถ้าโทรศัพท์เราอยู่ในเครื่องเดียวกันกับที่เราทำแอปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วติ๊กที่แจ้งเตือนนะครับ มันวิ่งมาเอง ทีนี้เพื่อนๆใส่ password ในการชำระเงินนะครับ ขออนุญาตนะครับ ใส่ password เสร็จนะครับ บิลการเรียกเก็บบิลอิเล็กทรอนิกส์จะขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ดูเห็นไหมครับนี่ครับ ปึ๊บมันง่ายนะครับ มันเร็วไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรครับ มันก็ขึ้นมาเลย ตรวจสอบของอะไรนะครับ เลขรหัสใช่ไหม ยอดเงินถูกต้องหรือเปล่า โอเค ถ้าถูกต้องครับ ไปต่อเลย ชำระเงิน ครับผม ก็ให้เหมือนเดิมครับ เช็คอีกทีหนึ่ง เช็คอีกทีหนึ่ง เช็คอีกทีหนึ่งยอดเงิน ถูกต้องนะ ถ้าถูกต้องแล้วก็ตามนี้ครับ ของผมถูกต้องครับ ผมกดไปต่อนะครับ หลังจากนี้ก็คือเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็ขอบันทึกช่วยจำไว้นิดนึง ค่าเน็ตบ้านนะครับ โอเค เดือน 4 ก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ของผมค่าเน็ตบ้านเดือน 4 ครับ 64 ด้วยอ่ะ จะได้จำได้ชัดเจน โอเค มันพิมพ์อะไรก็ได้ เราก็พิมพ์ไว้แค่นั้นครับ ผมกดยืนยันครับ เรียบร้อยครับ บิลสลิปออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ง่ายไหมครับ แล้วทีนี้เราก็กลับไปดูในแอปนะครับ ว่ามันชำระแล้วหรือยังนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับ อันนี้ออกจากแอปธนาคารได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงครับ พอกลับมาที่หน้าแอปของ 3BB เท่านั้นเองครับ เขาก็ขึ้นนี่เลยฮะ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ จ่ายบิลสำเร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ success นะครับ เรียบร้อยไวมากเลยครับ มันเร็วมากครับสำหรับตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็คลิก go back นะครับ กลับไปที่หน้าแอปนะครับ เราก็จะได้ใบเสร็จรับเงินเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ เรียบร้อย มันก็จะขึ้นเรียบร้อยเรียบร้อยอยู่แล้วครับ โอเคครับ ง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่หน้าแอป เมื่อกี้ผมมียอดค้างอยู่นะครับที่ 1,200 นะครับ กดลาก refresh ลงมา1ทีนะครับ เหลือแค่ นี่ครับที่เป็นเดือนของเดือน 5 ที่ผมยังไม่ได้จ่าย แล้ว point ผมก็เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ 400 กว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ผิด โอเคครับ วันนี้เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆรู้ด้วยครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูก ผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับ หลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวไปดูกันว่าจับได้หรือเปล่า